บริษัทนิวแม็กจำกัด นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องจักรสำหรับเพิ่มกำลังการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม ปัจจุบันมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร และมีสาขาการให้บริการใน 4 จังหวัดคือ ชลบุรี ระยอง สระบุรี และสมุทรสาคร บริษัทนิวแม็กจำกัด นำเข้าสินค้าคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก สินค้าที่นำเข้าได้แก่ Air Compressor Automation Filtration Hydraulic Pipe and Accessories Pneumatic Vacuum Pump Valve and Pump เราให้บริการโดยทีมเซลล์มืออาชีพ เรามีการอบรมทีมเซลล์อย่างสม่ำเสมอ ทีมวิศวกรของเรามีความรู้ความชำนาญเฉพาะด้าน พร้อมให้คำปรึกษาและคำแนะนำอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
สวัสดีค่ะบริษัทนิวแม็กฝ่ายบริการลูกค้ายินดีบริการค่ะ
ฝ่ายบริการลูกค้าของเราพร้อมให้ข้อมูลและประสานงานเพื่อให้บริการที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า ด้วยทีมงานมืออาชีพและระบบการบริหารสินค้าคงคลังที่ทันสมัย เราจึงสามารถตรวจเช็คสินค้าได้รวดเร็ว แม่นยำ คลังสินค้าขนาดใหญ่กว่า 2,500 ตารางเมตร จึงมั่นใจได้ว่า 90% ของใบสั่งซื้อ เราสามารถจัดส่งได้ทันทีจากสต็อกของเราด้วยทีมงานขนส่งที่มากด้วยประสบการณ์ เราจึงสามารถจัดส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็วทันกำหนด บริการหลังการขายด้วยทีมช่างเทคนิคที่ได้รับการอบรมเฉพาะทาง เรามีศูนย์บริการด้านเทคนิคที่ทันสมัย พร้อมให้บริการซ่อมและทดสอบสินค้าแก่ลูกค้า นอกจากนี้ นิวแม็ก ยังจัดฝึกอบรมเพื่อให้ความรู้แก่ลูกค้าอย่างต่อเนื่องทุกเดือน โดยวิทยากรทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้ลูกค้าได้รับความรู้และสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยประสบการณ์กว่า 35 ปี ในการเป็นผู้นำเข้า และจัดจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องจักรสำหรับเพิ่มกำลังการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม ลูกค้าจึงมั่นใจได้กับสินค้าที่ได้มาตรฐาน และบริการที่เป็นมืออาชีพของเรา นิวแม็ก เรามุ่งมั่นจัดจำหน่ายสินค้าคุณภาพ และให้บริการที่ดีแก่ลูกค้าด้วยความรวดเร็ว และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง